ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้อยู่กับช่องสายเอ้ยไม่ใช่สายซิ่ง Sia Oat นี่เลยอยู่กับเกม BB Racing กันอีกละ ซึ่งเราไม่ได้ทำกันมานานมากประมาณ 2-3 เดือนได้อะ แล้วรถมันขับอะไรวะเนี่ย ไปเริ่มเล่นเลย ก่อนเริ่มขอซูมหมุนเลยละกัน หยุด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  โอ้ไม่ได้รถ เจริญ มาเริ่ม เราอยากเปลี่ยนรถเราชอบเล่นรถรถไหนดี มีรถให้เลือกเยอะแยะ เราเล่นบิ๊กฟูดดีกว่า เราต้องเปลี่ยนด้วย นี่ อยากเล่นกระต่าย เอา กระต่ายนี่แหละกระต่ายดูเถื่อนๆแล้วก็ อยากเปลี่ยนสีรถอะ เป็นไงดี อยากได้ออกแดงๆไม่เราเป็นกระต่ายเราต้องสีชมพูสิ เอาชมพูนี้ ลายไม่ต้องตัดกันนี่ แล้วก็ลาย แครอท นี่ ไหนแครอทอ่ะ ทุกคนมันหลอกลวงมันไม่มีแครอท งงนะ ไปลุย อ้าวทำไมอ่ะ ทำไมหายอ่ะ ตอนแรกเราผ่านด่านนี้ไปกันแล้วไม่ใช่หรอ ลุยเลย โอเค สตั๊ด เล่นแบบนี้เหรอ เริ่ม รถแรงจะเดิน ปู นี่มันก็เป็นด่านแรกๆมันไม่ค่อยยากเท่าไหร่ เดี๋ยวเราขอไปหาด่านยากๆเลยนะ สต็อป เดี๋ยวเราไปตัดตอนด่านยากๆอันนี้มันกากเกิน แต่เราก็อยาก ไปวิ่งต่อดีกว่าค่อยตัดตอนนี้ก่อนละกันค่อยเปลี่ยน ไอ้ตัว ไอ้กระต่ายตัวฉลาด เรากลับไปตอนกระโดดด่านยากๆเลย เอาละทุกคนตอนนี้เรามาถึงด่านบอสละ บอสของด่านแรก ดูกันมันจะโหดแค่ไหน ปะ ไปเลยไปฝึกเล่นมาแล้ว นี่มันทำไงถึงกระโดดนะ ไปเลย นี่ เตรียมซื้อที่ที่หนึ่งกันเลยนะ ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนขออภัยด้วยเพราะข้างบ้าน เขาแบบทำบ้าน เรื่องทำบ้านแบบบ่อยๆ โอ้ยตกตก เลี้ยวแบบดีปีด โอเค อุ๊ยนก เอ้ยอย่าออกนะ นกไม่ใช่ตัวก็มาออก ซื้อได้ไหนได้ซื้อได้ยังไง ไม่ใช่ไม่มีตัวเยอะจัง ขอไปได้ ใช่แล้วแค่นี้ เต็มเลย แต่เป็นขยะ มาเราจะได้ตัวใหม่ เฮ้ยได้สุ่มด้วย โอ้โหไม่ ตรงนี้ อีกสักตาสองตาละกัน อุ๊ยอุ๊ยมีเพื่อนดูคลิปเหมือนกันว่ะ เพื่อนดูคลิปว่าเขาแต่ผมไปแล้ว ดี ดูเขาทางเราดูสเปซชิปนะปึ๊บ เอาเขาไม่ถึง เรียบร้อย โอ้โหโอ้โห เรียบร้อยบิดเพื่อนเอ้า โอ้โหแม่งอันนี้เล่นไม่เสร็จ เอานี้ไปไหนวะเฮ้ย เฮ้ยไม่ ฮะ ทุกคนผมเจอทางลัด ทางลัดแบบบังเอิญ วางไก่ เอ้า หน้ารถมันแรงโทษที อย่าให้เชฟกินแครอท อย่าให้เชฟกินแครอท ฉันไม่ไหวแล้ว เฮ้ยทางนั้นไม่พลาด ไม่พลาด อุ๊ย มาอีกรอบ เฮ้ยอย่าพลาด เรียบร้อยทุกคนตายอ่ะ ไม่ก็เหลี่ยมเลย เฮ้ยทุกคน ไม่ผ่านไม่ผ่าน ต้องแก้มือ ไปตาสุดท้ายละกัน ไปเลยสำหรับผมจะไม่พลาด เขาควายมาแล้ว ป่าดินไม่ชอบให้ไป สั่นกระเทือน เฮ้ยไม่ได้ ไปทางลัด ไม่ได้ไอ้น้อง แต่ไม่ได้ของนี่คือยัง ไปไปไปยายาไป ดีน่าชนตรงนี้อีกแล้ว เฮ้ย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  ยังได้อยู่ ได้บอลมาทำไม เอาเอาเอาลาวา เรียบร้อยโดน ทุกคน มันจะแพ้อีกแล้วว่าแม่ เอ้าไม่โดนได้ไงตะกี้ โอ้ไปเลย ไปเลยนะทุกคนอย่าลืมติดตามกันด้วย